อาวุธดาบแปลงร่าง
มันกลายเป็นกระเป๋าสะพายไอ้เหี้ยกูเรียกกระเป๋าสะพายแล้วกันแม่งเอามันเหมือนเข็มขัดคาดอกอ่ะมัน แล้วข้างล่างมาดูโล้นๆไม่มีเข็มขัดอ่ะไม่ใช่แม่งแบบมันขายเป้าตุงๆของตัวมาเลยเดอร์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ๆกูก็ลืมชื่อ
นี่มันยุคไหนแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรเกย์เลยไอ้เหี้ยแบบตุง
แล้วไม่ได้ขายของเงินคุ้มเหรอวะพี่
ๆไม่รู้กันเนี่ยแต่มันเกย์ที่หายเลยถ้าเห็นภาพ
ไอ้สัตว์ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้คือแบบแม่งเหมือนลงทุนอ่ะไม่ดีก็เจ๊งไปเลยเฮีย
แต่คุณคิมเป็นคนพากย์เสียงนะ ไอ้เหี้ย
ไอ้พักเสียงวะ
เข้าขวาเข้าขวา
คิม คิมจองอึน
ใช่คิมจองอึนอะไร
สไปเดอร์แมนแล้ว
ชื่ออะไรวะ
เออซูเปอร์แมน
ไอ้คิมที่พากย์เสียงนั่นน่ะพากย์เสียง
ชัยเกษมไอ้สัตว์ กูก็นั่งนึกตั้งนาน
โดน
ดรสลัม
ชัยเกษมชัยเกษม
เอ้าเอาฝั่งนี้ตบช้าเหรอ
เปล่าเพิ่งวิ่งมาถึงยังไม่ได้ปูวกเลย
ต่อฮิวฟรีอีสปอร์ต
เออครับ
ตบไว้ตบไว้
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
โอ้ยแล้วหลบ
ไม่กลัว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  ไม่กลัว
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่กลัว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 ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
กลัวกลัวกลัว
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว วางฮิวแล้วเนี่ยไม่กลัวแล้ว
โอเค เออกลัวกลัวกลัว
กลัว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 
เออกลัว
โอเคไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
ฉกซ้ายเข้าซ้ายฉกซ้ายเข้าซ้าย
กูไม่กลัว ไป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 
เนี่ยทำไมรู้สึกมีความรู้สึกว่ากูหลบอะไรไม่ได้เลยว่าตอนเนี้ย
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
มึงเอามึงห่างจากการลงมังกรมาเกือบ
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวมีไฮไม่กลัวไม่กลัว
ใจแบบว่ามันรู้สึกว่าตัวเองหลบไม่ได้ตอนเนี้ย
ไม่กลัวไม่กลัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัว
โอเค
พี่มึงแค่เล่น POE มากไปเว้ย แล้วมึงหลอดเว้ย
เหมือนจะจริงเลย
MR
ตอนนี้คืออาการแบบมึงหลอนละ
อาการหลอน
รู้สึกเหมือนหลบอะไรไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ไม่กลัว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 
อีไปโดน
ไม่กลัวมีเสาฮิวไม่กลัว
โอเค
เออให้20ให้20ไม่กลัวไม่กลัว มีไฮมีไฮไม่ต้องกลัว
แทงมันไม่แถมเลย
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ยัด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 
ตกซ้ายเข้าซ้าย
เอออย่ากลัวอย่ากลัว ไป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 
แชงกะลีให้จ้า
ได้จ้า
วันนี้เสียงพี่ปอนดูสดใสเหมือนคนนอนเต็ม
คนนอนเต็ม
เต็มดิ แม้จะตื่นเช้ามาก็ตาม
เช้ามาก
แล้วผมวางฮิวฟรีอีสปอร์ต
โอ้ย
ไม่กลัวไม่กลัวไม่
ทำไมวะ
เฮ้ย
กลัวไม่กลัวไม่กลัว
อุ้ยให้แตกอะ
ทีเดียวเลยเหรอ
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัว
มีอะไรช่วยไหมมีอะไรช่วยไหม
ไม่กลัวมี
เฮ้ยเฮ้ย
ตายตรงนี้แหละ
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
นี่เหรอ
ไม่กลัว
มีอะไรช่วยไหมไอ้เหี้ย
เลือดเต็มแล้วไม่กลัวไม่กลัว
คำถามมาดูสิ้นหวังดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่กลัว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 
เฮ้ยไปได้แล้วไปได้แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเย็ดกี้
เออแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
เออเราไม่กลัวไงเพราะเราไม่กลัวไง มีไฮกันเหรอเรียกรวมไปเนี่ยมีไฮเหรอ
มีอันติ
เอ๊ะ
มีอันตินะ
ลืม
เดี๋ยวนั้นเราอยู่ฝั่งไหนกันวะกูลืมแล้วเนี่ย
หาย200เลยนะ
อ่ะนับใหม่เลย
เอาแยกฝั่งก่อนผมฝั่งนี้
<laughs> นับใหม่เลยอันนี้
ฝั่งไหนนะ
ดาบมือโคไปนู่นเลย ดาบมือโคไปขวา
ทำไมเรามันเงียบเลยวะ
ที่เหลือมาซ้าย เออที่เหลือมาซ้ายเนี่ยดาบมือโคขวา
เราจะเล่นเราจะเล่นกันแผนนี้ตลอดเหรอดาบมือแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ
ใช่อะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่างอะ
แบบมือกับ damage แบกหนึ่งตัว
จำง่าย อะไรก็ได้
เออ
ดับเบอร์แล้วก็อะไรสักอย่าง
ดาบมืออะไรก็ได้ที่เป็นกายภาพไอ้เหี้ยไปอยู่ด้วยกันไป
อ๋อต้องเป็นดาบมือธนูใช่ดาบมือธนูอะซาลู
เออ
อาโคหรือเปล่า
เม่ไปอยู่นู่น ไม่ ดาบมือธนูไปเลยธนู damage จัดจ้าน
เฮ้ยเราลองเปลี่ยนไหมเราลองเปลี่ยนไหมเอาเป็น
อ่ะอาโค
FU
เอาอาโคไปนู่นเนาะ
FU ธนูแล้วก็
แล้ว
กูไหม
ไม่แล้วเมื่อกี้ที่มึงบอกว่ามึงจะให้ธนูมากับดาบกับมือทำไมวะไอ้เหี้ยไอ้ตกมาอยู่ฝั่งนู้น
อ่ะไม่เป็นไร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 อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวมันก็เหมือนเดิมนี่หว่าไอ้แต่งั้นนะที่กูพูดอะที่กูพูดไม่ก็เหมือนเดิมนี่หว่า
อ่า ดาบมือโค
ดับเบอร์โคไอ้เหี้ย FU กูแล้วก็ธนูไอ้สัตว์เหมือนเดิมเลย
<laughs> เหมือนเดิมเยอะ รอหายอย่างเดียว
แบบใหม่อย่าง
เท่าไหร่ให้กดแชงกะลีไหม
เฮ้ย
อ่าไม่ต้องพี่50 วิละ
ปาร์ตี้เรามันรัดกุมมาดิ
เดี๋ยวนะป้อมเราอะไรนะ
ผมไม่ได้อยู่
เอาสาม
ดาบดาบน่าจะห้า
ดาบห้า
สองนี่ใครกูปะ
สองน่าจะเป็นพี่
เออแล้ว
หนึ่งเป็นหนึ่งอะโคแบทหนึ่งอะโคแบทสาม
ล่าง
FU สี่เมอร์ห้าดาบ
อืม
พระ standby มวยปลีใบมอน
เออ
มาละมา
เดี๋ยวตั้งแต่เรา3 นาฬิกา
มา นี่ไงพี่ลี่ล่ออ่ะพี่ลี่แบบโคตรตึงอ่ะแล้วก็มีดาบ FU แค่นั้น
เนี่ย ดูหมาดูหมา
หายมาแล้วเหรอ
อ่ะดูหมาดูหมาดูหมา
ดูหมาดูหมา
หายมาแล้วใช่ไหม
ดูหมาดูหมา ดูหมาทันแล้วเนี่ยเข้ามา
ทำไมเรายังไม่วับ
ทำไมเรายังไม่วาร์ป
ทำไมน้องเสียงเบาจังวะน็อตหรอ
ดูหมาดูหมาดูหมา
มาโดดมาโดดมาโดด
สาปงสไปหลบกันสไปก่อนแล้วก็ดูหมา
เฮียผม
ไปไปไป
โวย
โอ้ย
อ้าวไม่สนุกกับเพื่อนเลย
ฮะ ฮะ
ไม่ได้สนุกเลย
นี่ผมกดผิดว่ะ
คนอะไรไปอ่ะ
อะไรไป
กดขาแข็งไปเฮียไม่เป็นไร
กดอะไร
อ๋อ
เอาไม่เป็นไร
มดมึง
ฮะ
เจ๊เจ๊เจ๊พูดล่างไงเจ๊
ว่า
อ่า
ลองโบคอร์ด
ผมตั้งคีย์ลัดผิด
400 400 ปีแพงเหรอวะ
ฟัง
เฮีย
พูดล่าง
ไม่รู้เรื่อง
ผมไม่รีสกิล
มาเจ๊ล่างมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชะลอป้อมชะลอป้อมมันจะลงแล้ว
ชะลอชาลออาวาตาอาวาตา
วัตเตอร์วัตเตอร์
ไอ้
ยิงไปยิงไป ยิงไกลยิงไกล
ครับ
stand by stand by
ตีหัวมันแล้วจะตีแรงขึ้น
อ่
ไอ้เหี้ย
ถ้ามันล้ม
อ่าโอเค
า
อ๋อ
โฉบแล้วโฉบแล้ว
อ่ะ
M R
อ่ะใช่ครับอันติครับ
ล้มแล้ว
ชาร์จจิงเวอร์เชื่อมเชนไลนิ่งชาร์จเวอร์เชื่อม
เจ๊พูด
ฮะ
เชนไลนิ่งชาร์จเวอร์เชื่อมเชนไลนิ่ง ชาร์จเวอร์เชื่อมเชนไลนิ่ง
มาโดดมาโดด
โอ้มันต้องเอามันไม่ล้มแล้วว่ะ
เออมวยปลีใบม่วน
โอ้ ลง
เลยนะเหลืออีก2 วิเลยนะ
แรงอยู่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 
แรง
เสาฮิวเสาฮิว
บัฟเสาแล้วบัฟเสาแล้ว
นี่
เออ
โอ้ยฮิวเต็ม
ความเยอะเว้ยเสาคีเสาคี
มาโดดมาโดดมาโดด
เฮ้ยทีมน็อตไม่เต็มไม่ใช่นะมันไม่ได้ฮิตแรก
ดูถูกความแล้วน่ะ
ใช่ผมไม่ได้ฮิตแรกตัวกระเด็น
โอเคได้ยินเสียงละ
เออ มวยปลีใบม่วน
ไม่ใช่ damage ตี้นี้มันแรงเหรอวะทำไมมันไวจังวะ
เอาพี่ไม่รู้ตีหลักนะเนี่ย
อ๋อโอเค
<laughs> ที่หลักสอง
เออตีหลักนะเนี่ย
เออตีหลักอันเนี้ย
เออแรงว่ะไอ้เหี้ย
มาโดดมาโดด
เออ
รอบเดียวหมาจะตายห่าแล้ว
ก็ถ้าพี่ดีแดงก็เทียวเทียวตายเลยอะ
มาบอลมาบอลโอ้ย
เออ
มาบอลบอลบอลปลีใบบ้วน
เนี่ยเดี๋ยวถ้าไม่ได้แดงปุ๊บอะเดี๋ยวโมดขึ้นแดงสองชิ้นโชว์เลย
นี่
ได้
มึงก็พูดไปเรื่อย
ก็พูดไปเรื่อย
สบายเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยชิ้นเดียวกูยังไม่ได้ขึ้นเลยไอ้เหี้ย
มา มาโดดมาโดดมาโดด
ไอ้เหี้ยเอ้ยสำลัก
สบายสบายแล้ววะไอ้
โบ๊ท
ไม่จะ
ชื่อที่ออก
สบาย
ถามว่าจะขึ้นไหมก็ขึ้น
โบ๊ท
สบาย
แหละถามว่าจะขึ้นไหมก็ขึ้นอยู่ดีฮะ
โบ๊ท พี่ก็พี่ไอขึ้นให้ดิวะ
ไม่กูขึ้นอยู่แล้วตัวเนี้ยไม่ต้องห่วง
มาหอนมาหอนหัวไหนวะเนี่ยไอ้หัวหนึ่งหัวหนึ่ง
มาหอนมาหอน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 หนึ่งหอนหนึ่ง
โอ้ no
โดดได้โดดได้โดดได้ใจเย็นใจเย็น
แล้วกูโดนดูดไปทำไมเนี่ย
เออสนุกอ่ะ
ตุ้มไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลูกนี้
โอ้ไม่
ไอ้เหี้ย
มาบอลมา
ไม่แต่เอเลนเล่น
กูก็ลุ้นกับหนึ่งไงกูก็ไม่ได้ดูอะทีเนี้ย
บอลมาบอล
ทำแดงอยู่แล้ว
สนุกสนุกสนุกมันโดด
กูก็ไม่ได้ดูสไปร์
มันโดดรอดอยู่แล้วเว้ยมึงไม่ต้องกลัวหรอก มันไม่มีอะไรหรอก
กูลุ้นไปเรื่อย เจภูเจภูมาเตรียมมาเตรียม
ไป อ่า ไปเนี่ยไปแล้วเนี่ย
บับโลให้เออเนี่ยมาตามแล้วเนี่ย ทุกคน
มามามาถอยถอยถอย
ยิงไปก่อนยิงไป
โยก
มาป้อมหนึ่งได้ไหมไทยจะได้หายเหนื่อย
ก่อนนิดนึงนิดนึงนิดนึง
มาแล้วมามาแล้วเนี่ย
โดด
เฮ้ยลงมา
อุ้ย
โอ้ยนั่นไง
<laughs> หัวขาดไปหนึ่ง
ทีเดียวตายเลยอ่ะ
มาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันยิงอีกมันอีกโอ๊ยโอ๊ย
เกิดเร็วเกิดเร็วให้
โอ้
โอ๊ยเดี๋ยว
เอาไอ้
ย
เดี๋ยวเอา
เหี้ย
ไอ้ดอทเกิด
อ้าวไม่ได้ยินเหรอกูจะบอกสไป
ไอ้ดอทเกิด ไอ้ดอทเกิด
ไม่มีใครเห็นสไปค์
ไอ้ยังไม่ได้
ไอ้น็อตไม่ได้ให้
ไม่มีคนคอสไปมาสองรอบ
ไอ้ฮะ
คนยิงเหรอ
แล้วอะ
ยิง
เฮ้ยผมตะโกนอยู่นะ
หมาบอลหมาบอล
ยิงไป
สไปอ่ะ
บอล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 
ยิงไป ยิงไป
นี่ผมไม่ได้ดูป้อมไงไอ้เหี้ย
ไม่ได้ยินอ่ะ
เย้ย
เออ
เราลืมนึกว่าไอ้นี่โอ้โหดีนะ
ลงแล้วลงแล้วลง
อ่ะ
จำไม่ทัน
แล้วลงแล้ว
แช่ อติ
เอา
เอาเลยเอาเลย
อะไรวะเนี่ย
เว้ย
ผมไม่ได้ยิงป้อมผมมองไม่เห็นไง
เย้ยตีหลักตีหลักไอ้สัตว์ตีหลัก
เนี่ย
ตีหลักตีหลัก
ตะโกนว่าสไป
ตีหลักตีหลัก
เสียใจว่ะ
ไอ้เหี้ย
มันกลายเป็นตีหลักแล้วเหรอเนี่ย
กูไม่ได้ยิน
เพื่อนไม่ใส่ใจอ่ะ
เรามันตีหลักอยู่แล้ว
เออจะไปจะไปจะ
ตีตัวหลักเลยเนี่ย
ส
ไปจะไป
ไป
เออคนยิงไม่ขอเลยอะเสียใจ
เฮ้ย
เออไม่มี
ว่ะ
โอ้
ใครไม่มีใครคอเลย
เออ
เออ แล้วผมไม่ได้ยิงด้วยผมมองไม่เห็น
เออตีหลักยังไงเนี่ยเอ้ยไปขอกันเลย
เออ
เฮ้ยกูคอกูพูด
ใครอะใครอะ
โอ้ย
คอแทบแตกไม่สนใจเลย
เริ่มเริ่มละเริ่มลงเล้งแล้วเฮีย
เนี่ย
ตะกี้เพิ่งตื่น
เออเหี้ยกูไม่น่าชมเลยชมปุ๊บเละเลย
มีกูหลงคนเดียวเลยไอ้เหี้ยไอ้ดอกสองเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ชมทีเดียวเละเลยไอ้เหี้ย
แม่งอยู่8 คนกูหลงคนเดียว
ไอความแรงเนี่ยแรงจริง
เออ โอ้โหก็คนยิงอยู่คนเดียวคนป้อมหนึ่งยิงอยู่คนเดียวคนอื่นเขาไม่ได้เห็นด้วยอะดิ
ไอ้น็อต
ก็คอแล้วบอกว่าสไปก็ไอ้เหี้ยคนตีกันเลยไอ้เหี้ย
โอ้ตายตายตายเขาจะหลบได้ไง
จะไปจะไปจะ
ยิงอยู่คนเดียว
ไป
ไป
จะไปสไปเออ
เออ เออพูดดังๆเลย
มึงอยากคิดดูดิไม่มีใคร
เออ
สไปสไปเนี่ยสไปครับ
ได้ยินเลยนะเว้ย
เฮ้ย
สไปอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้
สุภาพหูกันหน่อย
ไม่มีใครได้ยินเลยนะเว้ย
ไอ้เหี้ยมึงเช็คสุภาพหูกันหน่อยฮัลโหล
โอ้ ก็ดูดิมีใครหลบบ้างไม่มีใครรู้เลย
เออจริง
ไม่ได้ยินกันอ่ะ
คุยเรื่องอื่นกันหมดเลยแม่งไม่สนใจเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามี CCTV
ไอ้สัส
เออ
CCTV
ไปย้อนดูเลย
โดน
หรืออาจจะไม่ได้ยินกันวะ
ว่ามีคนคอไหม
สไปอ่ะเออ
คุณเซ็น record
โดนเออ
อีกกี้อ่ะ
เอามีใครจะฟ้องกรรมการศาล
ไม่
มาเดี๋ยวรอกูรอการเปิดเลย
รัฐธรรมนูญไหม เราจะถอดถอน
ไดนะไดนะมีไดนะ
ได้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 
ได้ได้
ไอ้เหี้ยแล้ว
เราจะถอดถอนวุฒิสภาแล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยจะไปจะไปจะไป
ไปต่อไป
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ผมก็เร่งเสียงคุณไอซ์สุดนะไอ้เหี้ย
นี่
โอ้ยกูโดนอีกแล้วอีก
เดี๋ยวดู CCTV อ่ะกูตะโกนอยู่กูตะโกนอยู่กูบอกเลย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ เย้ยแม่งเอ้ยหลบไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ผิดผิด
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
จังหวะ
ได้แล้วได้แล้ว
ผิดจังหวะผิดจังหวะ
ได้พอ
เย้ยหลบไม่ได้เลย
ได้แล้วได้แล้ว
ตอนกูคอสไปอ่ะทุกคนก็ตกใจกับหมาที่ตบปอนตายอยู่อ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อเออ ไม่ไม่ได้ยินจริงๆนะเว้ยหรือว่าเราโฟกัสอย่างอื่นอยู่วะ
ไอ้เหี้ย
นั่นดิ
เดี๋ยว
ผม
จะไล่
โฟกัส
ไม่รู้นะ
ที่เราตายหรือเปล่า
ไปเช็คหูให้หมดเลย
เออ
อะไรไปเช็คหูให้หมดเลย
เห็นคุณปอนหัวขาดปุ๊บกูก็หลุดแล้ว
เออเพราะ ดูดิที่ยืนกัน7คนอ่ะปุ๊บปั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 บอย่างนี้เลย
เอาหัวเราไปกิน
ไอ้เหี้ย
ก็ไอ้น็อต
กูก็โดดหลบ
ตาตา
พี่ตา
ก่อนเลย
ตา
อ่ะเจ๊อยู่เฉยเจ๊เจ๊อยู่เฉย
ไปคิดดูไอ้น็อตตายอ่ะตรงนั้นอ่ะ
กูก็งงว่ายืนเฉยๆทำเหี้ยอะไรวะ
เป็นไง
ฆาตกรรมสยองไงฮะ
ไอ้เหี้ยแล้ว cooldown หายเหลืออีก5 วิไอ้สัตว์เอ้ยหายไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงวะเหี้ยสไปซ์อยู่ตรงหน้าแล้ว แดนแล้วกันโชคดี
โชคดี โชคดีละกัน
กูแดนแล้วกันโชคดีเหี้ย
หลับเลยเฮีย แม่งเลือดไม่เต็มเมื่อกี้
เออแดนแล้วกันโชคดี
เอา
ไฟไหม้แล้ว
ไปไป
ไป
เนี่ยสไปเนี่ย
ต้องดังๆฟังชัดๆสไปซ์คือสไปซ์
เออ
พอก่อนเปล่าคือเดี๋ยวพอนั่นให้ ปอนผมพี่ดีลาก นั่นแหละ
หืม
ได้นะได้นะได้นะดูดีๆนะ
ได้ได้ ได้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 
เออเฮีย
ได้นะ
ฟังเป็นได้นะได้นะกูก็เออก็ได้นะ
เออกูว่าในไทย
ก็ได้นะก็ได้ก็ได้
กูนึกว่าเปลี่ยนคนล่างเลยแบบได้นะได้นะไอ้สัส
ได้นะฮัลโหล
โมดที่บ้านมีป่ะคัตเติ้ลบัตอ่ะหรือไม้แค่หูอ่ะลองหน่อยลองหน่อยโมด
หลอนแล้วเนี่ย
ไอ้สัตว์เอากูถึงหัววันเลยมาตี้นี้เฮีย
เออมันสมเป็นตี้หลักหน่อยเฮียเล่นกัน
สไป
ตี้ลงเลย
เหี้ย มันลง14แล้วนะเว้ยตอนเนี้ยอย่าลืมกันนะเว้ย
นี่พาเราตรวจสอบทุกการกระทำ
เกือบวะ
นี่เดินไปเดินมาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคณะตรวจสอบคนไม่ยิง
ไอ้เหี้ยพระมึงนอกจากจะไม่ตรวจสอบแล้วมึงเอาสไปซ์ไปฝากไอ้น็อตด้วยไอ้เหี้ยกูเห็นเดินซ้อนตัวไอ้น็อตอยู่อ่ะ
เราเป็นคณะกรรมการตรวจสอบจากส่วนกลาง
เตรียมออกนะ
<laughs>
5 4 3
ละวันละ
มารวมหนึ่งรวมหนึ่งรวมหนึ่งแล้วบัฟให้ด้วย
มันต้องแจกอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนเลย
ตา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 
แจกแล้วแจกแล้วแจกแล้ว
ตานะ
14แล้ว14แล้ว
ไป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 
รีบัฟ ไปเข้าไปให้หมดเลย
วิ่งเลย
แล้วกูวิ่ง
เฮ้ยกระจกบังว่ะ
มือซ้ายมือซ้าย
มือซ้าย มือซ้ายมือซ้าย
ไอ้เราได้สูตรไหนเนี่ยสูตร ปกตินะ
ปกติ
สูตรปกตินี่แหละเอาผ่านจบ
ปกติเอาผ่านเดี๋ยวจบไม่ได้เล่นอะไรแล้วเราก็เทสดูเฉย ไงนี่ ผมนี่รอบัฟวิ่ง หลอมๆเลยเอ๊ะไปขวาดีกว่า
เตรียมแยกเตรียมแยก
ห่างได้นะ
เฮียยังไม่เห็นหลอดเลือดว่า
ตามสูตรตามสูตรที่ดาบเมอร์โค
เห็นแล้ว
โอ้ยจะอ้วก
เอ้ยดู
มีเจาะไหมน็อต
องศาดูองศา มันโซบแล้วไป
เอ้า คิวหมดไอ้เหี้ย
ไม่ใช้อันตีละต้องละ
ระวังระเบิดระวังระเบิดตัวลากระวัง
ยอนได้ไหมยอนหน่อย โอเค
มันจะระเบิดมันจะระเบิดไปลากเลยไปลากเลย
ไว้ใจไว้ใจ
ไว้ใจไอ้ทัดยูบรู
ไม่เห็นโดนเลย
เฮ้ยมันจะข้ามมันจะข้ามใจเย็นเบรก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  damage เบรก damage มันจะบินต่อมันจะบินต่อ
เออเอาพี่กู
ไว้ใจ
ไว้ใจ
ไว้ใจ มาเร็วมาเร็วจะ rebuff ไว้ใจ ตีหลักไอ้เหี้ยตีหลัก ไว้ใจ
เหี้ยยืนผิดหม่องว่ะ
ยืนผิด
เอาซ้ายขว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 า
เหี้ยเผลอใจไปนิดเดียวเสี้ยววิเหี้ย
เผลอใจช่วงจังหวะเผลอใจ
หน่อยวะ เอาไป
ตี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 
อ่ะเอามาเบรกให้ทีหนึ่ง ไปแล้วระวัง
เปี้ยง
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
คนลากเต็ม
อ่ะ ตีนมันหนักเลยตอนเนี้ย
มันจะระเบิดยังวะ
ระเบิดไม่น่าโดนมั้งอันบน
ไม่น่า
เจ๊ลากใส่ตัวมันอยู่ดิ
โดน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 
โดนเฮ้ยกูไม่ผิดหม่องแล้วรอบนี้ไม่ผิดหม่อง เมื่อกี้ผิดหม่อง
หลอด10หลอด10แล้ว
หลอด10หลอด10เอาไอ้เหี้ยล้มตัว
ล้มรัวล้มรัว
ล้มรัว
ทำดีเจ๊ทำดี
ไม่ได้ทำอะไรเลยจริง
ๆเอาเหรอเอาโถ
สมแล้วที่เป็นพาราแรงเอส
ถ้าเกิดมาข้างนี้มันทำอะไรต่อ
เอาล่ะ
เอา
ละเอาละยังไง
เอาล่ะตีหลักไอ้สัตว์
อ้าวกูด้วยกูด้วยไอ้สัส
อันนี้ยังมีเกิดกันอยู่ไหมเนี่ย
มี
เอ้าทำไมมันถึงเวลาข้างหลังอะ
เร็วๆเกิดเร็วๆจะรีบ
ไม่รู้แฮะ
เดี๋ยวมีตีป้อมต่อนะมีตีป้อมต่อนะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะตีป้อมนะตีป้อมนะตีป้อม
ไอ้เหี้ยตีต่อจริงด้วย
แล้วน้องวิ่งไปน้องวิ่งไป
มันข้ามเฟสเหรอหรืออะไรวะ
ใช่
ข้ามเฟสพี่
ข้ามเฟสข้ามันล้มมันล้มเลย
อ๋อมันล้มแล้วเมื่อกี้น้ำแข็งไอ้นี่
ใช่
เข้าใจ
แสดงว่าพี่ลีไม่ได้ไปลากหรืออะไร
พี่ลีไม่ได้ลาก
มันข้ามแล้วไงแล้วพอมันข้ามเฟสอ่ะมันผมอาจจะ
เอาล่ะ CCTV แม่งหลายช็อตจัดไอ้เหี้ย
ไม่มันผิดพลาดที่ผมเนี่ยแหละเพราะว่าผมไปยืนรอแล้วผมนึกว่ามันไม่มีแล้วไง ผมก็เดินเข้ามาหน่อย
มีน้ำแข็งน้ำแข็งสามเส้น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 
พี่ดีหาย เอามีคนมารอ
โอเค
ไหลมา
โอเค
ข้างหลังอันนึงอ่ะ
อ๋ออันนี้กูไม่ผิดนะ
อะไรอะไรอะไร
โอเค
ผมลากออกแล้วผมลากออกแล้วผมลากออกแล้ว ผมลากออกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นวะเย้
โอเค
ไม่รู้มันอยู่นี่สี่ก้อนเลยเนี่ยดูดิดูดิสี่
มันไม่ได้
คนลากเกินเว้ย
คนลากเกินอโคอย่าไปเอาอยู่ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแก้สถานการณ์ได้อย่าไปคิด
เราแก้สถานการณ์ ไอ้เย้ย
ตีห่างได้นะตีห่างได้นะเห็นนี่ตีห่างได้นะ
คนรอดมีกี่คนบอกเลยมีผมกับน็อตอ่ะสองคนด้านขวา
ยู
ไอ
ยูไอไม่ต้องไอไม่ต้อง
ไม่ตีเนี่ยปกติแล้วดาบอ่ะจะเป็นอีกคนไม่ใช่เหรอ
ยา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 ย
เราพลิกแกงเราพลิกแกงเราพลิกแกง เรานัดกันแล้วนะก่อนจะเข้าเมื่อกี้อ่ะ
ยายายา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ล่วงแล้ว เดี๋ยวก็ล่วงแล้ว
อีกคนนึงไอ้เหี้ยเอ้ย
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
แล้วเขาแล้วดาบนะเขาไม่ลากไง
แล้วเขาเปลี่ยนคนใจเย็นๆไม่เป็นไรเรา
ใจเย็นๆใจเย็น
ๆเออ
เราไหวชิวป่ะวะเฮ้ย
ไม่
ไหวชิว
เอาข้างก็ดีจะได้หายโง่กัน
เตรียม
ไหวค่ะ
เตรียมลากเตรียมลาก
ข้างสักทีหัวจะได้เย็น
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไว้ใจดิโอ้ไว้ใจไว้ใจยืนอยู่
น้อยไว้ใจไอ้สัตว์
เฮ้ยแล้วมัน
แยกเลย
เอา เอาพักกูพักกูไอ้เอ้ย
ไว้ใจไอ้เหี้ยน็อตแม่งยังดีเลยสัตว์
ไว้ใจ
ผมยืนถูกเนี่ยผมยืนถูกนะดู
ไอ้น็อตแม่งยังตีอยู่เลยเหี้ย
น็อต
เฮ้ย
โอ้น็อตเอ้ยน็อต
ขาแข็งหายให้เอาหายให้เอา
ตีขาตีขาตีขาก่อนตีขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน็อตอาจจะตอบ
ตีขาตีขาตีขา
พลิกแพงเราพลิกแพงเอาพลิกแพงเราพลิกแพง
อันนี้มันอยู่ตลาดสดวะเนี่ยไอ้เหี้ยแยกไม่ออกเลย
เย้ย
ไอ้เหี้ยคุยยังไงเนี่ยฮัลโหล
พลิกแพงพลิกแพงพลิกแพงชิวชิวไว้ใจไว้ใจ โอ้ไปฝั่งนี้อุ้ยเสาไอ้เหี้ย
อาชิบหายละ ชีวิตไปแย่
เสาลายเสาลาย
ไอ้ชิดหน่อยไอ้ชิดหน่อยไอ้ชิดหน่อย
ไว้ใจไว้ใจ
ไว้ใจไว้ใจ
เอาโคลากเอาโคลาก
ไว้ใจ
เอาไม่รู้เอาโคหรือดาบตกลง
เอาไงเอาไงเอาไง
เอา
โคไปเอาโคไปเอาโคไป
เอาโคเอาโคเอาโค
จบจบไอ้เหี้ย
จบจบเฮ้ยลากนะลากนะจังหวะนี้ลากนะ
โอเครู้ไว้ใจดิไว้ใจดิ
ไว้ใจกูไว้ใจไงได้กดเกิดเลยเนี่ย
ตีอยู่ใจเย็นดิ
มาแล้วนะเอาเลย
ตีอยู่รอก่อนดิ
เอาไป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 
ไว้ใจดิ
ไว้ใจไว้ใจ เยอะ
ตีอยู่เห็นไหมเนี่ย
ตีหลักตีหลัก ตีหลักเลยเนี่ยตีหลักจะปูเนี่ย
มาแล้วเอามีใครไปอีกไหมไม่มีโอเค
โอเค
เข้าระบบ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 
เข้าระบบไอ้สัส
เข้าระบบแล้วเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยอร่อยแน่
ไม่ต้องเข้าเลย
แล้วแม่งตายกันคนละทีเลยนะไอ้เหี้ย
ใช้คนละทีเลยสัตว์
คนมีแต่คนอยากเสียสละไง นี่พูดยากว่ะที่นี้คนดีอ่ะ
ไม่ได้ปะพลายยังไม่ตายเลยเอาหน่อยปะเอาหน่อยปะ
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
เอ้ยไอ้ตายยังวะไอ้ตายยังอ่ะ
ยังไม่ตายกูยังไม่ตายกัน
เหี้ยเอ้ยตายไป6ตัวเหี้ยไว้ใจ
ไว้ใจดิไว้ใจดิ
เอาปอมปอม
นะ
เฮ้ยสำลักเลย
เราทำแรงเอฟได้นะ ทำได้ก็มีคนบอกว่า เวลาได้แรงเอสก็คือพระให้กด buff รัวๆทุกครั้งที่ว่างอ่ะแล้วก็ FU ต้องเป็นคนทำ combo ให้ได้พอย
พูดแล้วกูก็ buff เลยแล้วกัน
มันทำ damage แล้วมึง buff อย่างเดียวพอ
มา
มันทำไม่ทันแล้วต้องเริ่มทำตั้งแต่แรก
อ๋อ
เฮ้ยเอาเราจะรีเหรอพี่เรามีคลาสสิกต่อนะพี่
ไม่รีไม่รีแค่บอกว่าครั้งหน้าลืมไปลืม
ครั้งหน้าครั้งหน้าเอาตีหลักเราทำเอสหน่อยไหม
ไม่มีคลาสสิกต่อใช่ไหมหรือว่ามีนะ
มี
คลาสสิกต่อ
ถ้ามีงั้นพี่ต้องเลื่อนตีเหมียวมดออกนะ
เออเดี๋ยวไปบอก late หน่อยสัก 2 ทุ่ม
เก็บหางหรือวะหรือว่าไม่เก็บวะ
พี่มดคราวหน้าถ้าเกิดจะลงอะอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกก่อนก็ดีนะพี่
มันไม่รู้จะ late ขนาดนี้ไงตอนแรกอะ
โอ้ยเฮียมันล้มแล้ว
อ๋อลง
เอาล้มเอาไม่ตายมันตายมันตาย
ติดแล้วติดแล้วเจ๊ตบหน้าหน่อยทำไม
ได้แค่นี้
โอเค
ชิบหายแล้วมึงเสา
เอ้ยมันล่วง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 
เอาล่วงล่วงแถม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 เอาแถม
กูดาวสมัย
แถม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 
โอเคตาย
ก็แค่นั้นนะเจ๊
เดี๋ยว
สมัยกูดาวไง
ไม่สมัยไปแล้วมันได้แค่นั้นเลยแย่
คลาสสิกมันน่าจะประมาณสัก40 นาทีอ่ะน่าจะ late สักประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก
เอสไงไอ้สัตว์
เลือกเอสเหรอไม่น่านะ
เอสก็เฮียแล้วเอโวย
มันเริ่มเลยนะ
น่ากลัวมากน่ากลัวมากคนที่กำลังจะเปิด
หลบข้างไงแล้วเนี่ย
ไหนใครเปิด
เอา
ไอ้มูลาย
ไม่ใช่เหรอ
มูลามือทอง
ฮะผมเหรอมานี่
มดเอามดเอามด
นี่
เอา
ใครจะเปิดใครจะเปิด
นี่มดมดเนี่ย
โดนด่าแล้วกูบอกเลยสภาพนี้น่าจะโดนด่าแล้วล่ะ
ไป
ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
เออ
โอ้อะไรเอวเยอะกว่านี้
แล้วหลังจะเปิดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไว้ที่ใครเอ่ย
เจ๊บูไป
อ่ะเราขายได้ตัวนี้
หรือว่าจริงๆแล้ว ไอ้ฉายามดไม่มีประดับร่วงนี่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
มดไม่มีประดับว่ะ
กี่ตี้แล้วนะคุณมด
10 แล้ว10 แล้ว
10 ตี้
เออจริง
เอาแต่หมดนะเอาแต่หมด
โอเคโอเค
เอาทั้งหมดแล้ว
โอเคโอเคครับ
โอเคโอเครู้เรื่อง
อุ้ยเอ้ยแต่ว่าดอกดีนะโค้ดไม่แย่โค้ดไม่แย่โค้ดไม่แย่
แล้วมันต้องโค้ดอาวุธดินี่มันประดับ 70G เอง
หมดอาวุธก็4 อันแล้วนะตะแก
เอาไปเรารีบ run ต่อเลยเรา run ต่อเลยคลาสสิก
เดี๋ยวมีตี้ต่อ
เอา The Fast and Furious The Boot The Pad
แก้ skill ไหมเนี่ย
แก้
ต้องแก้
เนี่ยแก้แป๊บไม่ต้องกลับอ๋อกลับเมืองโอเค
แก้
โอเคกลับเมืองกลับเมืองกลับเมือง
แก้ skill แป๊บเดียว
แก้แม่งหมด